ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทำการตรวจค้นโกดังสินค้าในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลแพร่กษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการตามหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรปราการ โดยของกลางที่พบเป็นสินค้าลักลอบหนีภาษีนำเข้าจากต่างประเทศและสินค้าผิดลิขสิทธิ์หลากหลายประเภทเช่นเตาแก๊สปิกนิกสเก็ตบอร์ดกระเป๋ากล้องพัดลมตั้งโต๊ะและอื่นๆประมาณ หนึ่งแสน ชิ้นพร้อมจับกุมผู้ต้องหาสัญชาติจีน เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดตรวจค้นได้ทำการสืบสวนทราบว่าโกดังสินค้าดังกล่าวมีการนำเข้าสินค้าที่น่าเชื่อว่าลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศโดยผิดกฎหมายนำมาจำหน่ายให้กับประชาชนจึงได้ทำการขอหมายค้นศาลจังหวัดสมุทรปราการเพื่อขอตรวจค้นและตรวจสินค้าโดยละเอียด เมื่อเข้าตรวจค้นพบชายสัญชาติจีนอายุ ยี่สิบแปด ปีแสดงตัวเป็นเจ้าของซึ่งผลการตรวจค้นพบสินค้าลักลอบนำเข้าหนีภาษีจากต่างประเทศจริงและพบสินค้าผิดลิขสิทธิ์หลากหลายประเภทจำนวนกว่า หนึ่งแสน ชิ้นมูลค่าหลายล้านบาทและไม่สามารถแสดงเอกสารการนำเข้าและการชำระภาษีศุลกากรมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ได้ ตำรวจจึงได้บันทึกตรวจค้นและยึดสินค้าดังกล่าวไว้เพื่อดำเนินคดีรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายต่อไป จากกรณีแอดมินกลุ่มเพื่อนคนนนท์ได้มีการโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อเตือนภัยร้านค้าหลังจากได้มีชายชาวอินเดียตระเวนหลอกซื้อของทำทีจ่ายเงินก่อนขอคืนพร้อมเงินทอนและหลบหนีไป ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่บริเวณร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู สี่แยกบางพลู สาขาไทรน้อย ตำบลบางบัวทอง อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี เพื่อสอบถามกรณีดังกล่าวกับนางสาวกันติชาคนยืนผู้เสียหาย โดยบอกว่าวันเกิดเหตุขณะตนนั่งรับประทานอาหารอยู่ ได้มีชายชาวอินเดียเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบภายในร้าน เปิดตู้เย็นซื้อน้ำสมุนไพร คนร้ายนำเงินแบงค์พันออกมาจะจ่าย และชวนคุยซ้ำไปมาเป็นภาษาอังกฤษ ก่อนเดินไปหยิบน้ำสมุนไพรเพิ่มอีกหนึ่งขวด และเดินไปสอบถามขนมที่วางอยู่หน้าร้าน และเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์ ทำทีเหมือนจะยื่นเงินมาให้ แต่เมื่อดูภาพจากกล้องวงจรปิดยังไม่ได้มีการรับเงินมา แต่คนร้ายกลับมาขอเงินทอน ก่อนที่ตนจะให้พนักงานเอาน้ำสองขวด ใส่ถุงให้ไป และทอนเงินสดไปให้อีก เก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าคนร้ายได้เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ก็ได้ก่อเหตุที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ในเขตพื้นที่บางศรีเมือง เบื้องต้นยังคงหลบหนีลอยนวล
ก็เมื่อวานนั่งรับประทานอาหารอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้เห็นชายชาวอินเดียค่ะ รีบวิ่งเข้ามาเพื่อจะมาเปิดตู้เย็นซื้อน้ำเราตกใจมากก็เลยรีบวิ่งมาที่โต๊ะอะค่ะ ใช่ แล้วทีนี้เขาก็จ่ายเงินแบงค์พันให้เราอะค่ะ แต่ทีนี้เราถามเขาว่ามีเงินแบงค์อื่นอีกไหมเขาบอกไม่มี เราก็เลยเก็บแบงค์พันนั้นเข้าไป แล้วจะทอนตังค์ให้เขา เขาบอกว่า เออขวดนี้เท่าไหร่ เขาบอกว่ายี่สิบห้าบาทเขาบอกแพงไปงั้นไม่เอา ใช่ค่ะ ก็เลยเขาก็เลยคืนแบงค์พันนั้นไป แต่ว่าตอนที่คืนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าคืนไปตอนไหน คือตอนนั้นเหมือนมันสับสนด้วย แล้วเขาก็ถามชวนคุยซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราไม่รู้สึกตัว ใช่ค่ะ ประมาณนั้น
คือเหมือนหลอกล่อคุย
หลอกล่อคุย
ให้เรางงใช่ไหม
ใช่ค่ะ หลอกล่อคุยไปเรื่อยเลย คุยถามซ้ำไปซ้ำมาเกี่ยวกับราคาน้ำนั้น แล้วแล้วเหมือนเขาจะทำเป็นยื่นแบงค์พันกลับมาให้เราอีกรอบนึง แต่ว่าเราไม่ได้หยิบจากดูที่ดูจากในกล่องค่ะ เราไม่ได้หยิบกลับมาแต่เราอะทอนเงินให้เขาไป ใช่ เออเสียหายเงินสดจะเป็นจำนวน เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็น้ำสองขวด
อืมก็คือเอาน้ำไปด้วย
เบ็ดเสร็จก็ประมาณหนึ่งพัน บาทถ้วนค่ะ ใช่ค่ะ คือโดยปกติแล้วผู้คนทั่วไปอะค่ะ ที่เขามาซื้ออาหารเขาก็จะเดินเข้ามาปกติ แต่ว่าคนนี้ชายหน้าแปลกคนนี้เขาเดินมาเร็วมากค่ะ แล้วบึ่งไปที่ตู้เย็นเลย แล้วหยิบน้ำขวดมาบึ่งมาที่โต๊ะเก็บเงินเรา ซึ่งปกติแล้วจะไม่มีลูกค้าท่านไหนที่ทำแบบนี้ ใช่ค่ะเราแล้วเขาด้วยความที่หน้าตาเขาแบบเป็นชาวอินเดียด้วยเราก็กลัวไปแล้วส่วนหนึ่งอะค่ะ ใช่ทำให้เหมือนหวาดระแวงไปด้วยเลย อยากเตือนพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้พ่อค้าแม่ค้าได้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้น หรือว่าคนอื่นๆที่ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะคะอยากให้ระวังตัวกันมากขึ้นใช่ค่ะ จะได้ไม่ประมาทเหมือนหนูค่ะ
ก็ตกใจนะเพราะว่าที่แถวนี้ไม่เคยมีไงเพิ่งเพิ่งเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อยากฝากเตือนร้านค้าหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันยังไงบ้างคะ
ก็ให้ระวังให้ดีเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะมาหลายรูปแบบมาให้เราสับสนงงงวยแล้วเราก็หลงกลมันแต่ร้านพี่ยังไม่เคยเจอนะเพราะว่าร้านพี่อ่ะคนระวังเยอะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนสุนทรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานประเพณีวันอาสาฬหบูชาเวียนเทียนทางน้ำกลางกว้านพะเยาวัดติโลกอารามกลางกว้านพะเยาครั้งที่ สี่สิบเก้า ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวพะเยาที่มีความแตกต่างจากการเวียนเทียนจากวัดอื่นๆเพราะจะเวียนเทียนแบบนั่งเรือพายจากท่าเรือไปยังวัดติโลกอารามกลางกว้านพะเยา แต่เนื่องจากในปีนี้น้ำแห้งจึงต้องขึ้นเดินไปเวียนเทียนบนวัดแทน สำหรับการเวียนเทียนทางน้ำกลางกว้านพะเยาจะจัดขึ้นในวันสำคัญทางพุทธศาสนาปีละสามครั้งคือในวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาและวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ที่ไม่มีปฏิบัติกันในที่อื่นใดของโลก สำหรับวัดติโลกอารามเป็นวัดเก่าแก่โบราณที่มีอายุกว่าห้าร้อยปีมีพระพุทธรูปหลวงพ่อศิลาหินทรายแกะสลัก และเนื่องจากกรมประมงได้สร้างประตูกั้นเพื่อกักเก็บน้ำจึงทำให้ชุมชนโบราณและวัดหลายแห่งจมอยู่ใต้น้ำและต่อมาทางกรมประมงได้ทำประตูระบายน้ำกั้นลำน้ำอิงไว้จนเป็นกว้านพะเยาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ทำให้วัดติโลกอารามถูกน้ำท่วมอยู่กลางกว้านพะเยาและได้มีการบูรณะปรับปรุงให้วัดติโลกอารามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางศิลปะและวัฒนธรรมโดยมีการจัดเวียนเทียนทางน้ำกลางกว้านพะเยารอบวัดติโลกอารามมาจนถึงทุกวันนี้ พระครูวิเทศกิติธรรมเจ้าคณะอำเภอเขตใต้ประเทศสิงคโปร์ประธานสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรมบ้านเขาเกตหมู่สี่ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานดำเนินงานจัดกิจกรรมถวายเทียนจำนำพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบสอง วัด โดยมีนายคัวพิเชษฐ์อดีตโค้ชทีมฟุตบอลชาวประเทศสิงคโปร์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมถวายภัตตาหารเพลและปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน สามสิบสอง รูป พร้อมเป็นผู้แทนในการมอบเทียนจำนำพรรษาจากคณะญาติธรรมที่อยู่ประเทศสิงคโปร์จำนวน สามสิบสอง คู่ ทั้งนี้เพื่อให้พระสงฆ์จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์เป็นพุทธบูชาตลอดเวลาสามเดือนในฤดูฝนระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษาประจำปีนี้ โดยพระครูวิเทศกิติธรรมเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรมบ้านเขาเกต กล่าวว่าสำนักปฏิบัติธรรมวิเทศกิติธรรมได้จัดกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาขึ้นเป็นประจำ ทั้งนี้เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของทางพระพุทธศาสนาและนำไปเป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อการอยู่ร่วมกัน โดยในพิธีได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน สามสิบสอง รูปเจริญพระพุทธมนต์พร้อมประกอบพิธีเวียนเทียนรอบพระประธานสมเด็จพระพุทธเกศแก้วกิติมหามุนีเพื่อการระลึกถึงพระรัตนตรัยพร้อมกับเป็นการฝึกจิตใจให้สงบและเพิ่มปัญญาในการดำรงชีวิตของตนต่อไป บรรยากาศของการทำบุญในวันเข้าพรรษาที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นไปด้วยความคึกคัก บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานไปทำบุญที่วัดต่างๆทั่วทั้งจังหวัดกันอย่างเนืองแน่น อย่างที่บริเวณวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง ซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดนครสวรรค์ มีประชาชนกว่าพันคนเดินทางมาทำบุญใส่บาตรกันตั้งแต่ช่วงเช้า โดยวันนี้พุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ได้ทำบุญและถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสงฆ์ตามประเพณีเข้าพรรษากันเป็นจำนวนมาก ในขณะที่มีพุทธศาสนิกชนส่วนหนึ่งเดินทางไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อศรีสวรรค์บริเวณหน้าพระอุโบสถวัดนครสวรรค์พระอารามหลวง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครสวรรค์ โดยส่วนใหญ่บอกว่าในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาครั้งนี้ มีวันหยุดยาวติดต่อกันถึง หก วัน ทำให้มีเวลาพักผ่อนและอยู่กับครอบครัวนานกว่าปกติ ซึ่งการเดินทางไหว้พระในวันนี้เป็นการไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะเดินทางกลับเข้าทำงานที่กรุงเทพมหานคร
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สุขภาพช่องปากก็ยังคงเป็นปัญหาที่พบได้สูงในประชาชนไทยทุกกลุ่มวัย การเป็นโรคในช่องปากเนี่ยโดยที่ไม่ได้รับการดูแลตั้งแต่เด็ก ตลอดจนในเรื่องของการสะสมของโรคเนี่ยก็จะทำให้ปัญหามีความรุนแรงซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะวัยทำงานตอนปลายและผู้สูงอายุก็จะนำไปสู่การสูญเสียฟัน ดังนั้นการสูญเสียฟันทั้งปากจะกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน กระทบต่อสุขภาพ กระทบต่อร่างกายและคุณภาพชีวิตอย่างชัดเจน ทั้งที่ปัญหาโรคในช่องปากเหล่านี้ เป็นปัญหาที่สามารถป้องกันได้ นอกจากนี้นะครับในภาวะปัจจุบันเนี่ยเราก็พบนะครับปัญหาของโรค เอ็น ซี ดี หรือที่เรารู้จักกันนะครับก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเหล่านี้นะครับอาจจะส่งผลต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนในช่องปาก ตัวอย่างเช่น ในกรณีของโรคเบาหวานนะครับก็มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดโรคฟันผุ โรคเหงือกอักเสบ ขณะเดียวกันนะครับรอยโรคในช่องปากนะครับมีโอกาสที่จะพบได้มากขึ้น และรอยโรคบางรอยโรคอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นมะเร็งในช่องปาก อันนำไปสู่การเสียชีวิตในบางรายได้
จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ท่านมีรับสั่งว่าคนเราเวลาไม่มีฟันนั้น กินอะไรไม่อร่อยทำให้ไม่มีความสุข จิตใจก็ไม่สบายร่างกายก็ไม่แข็งแรง จึงเป็นที่มาของความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข รปสช คณะทันตแพทย์ทุกมหาวิทยาลัย แล้วก็ภาคีเครือข่ายจะทำโครงการ ฟันเทียมพระราชทานขึ้น
ประเด็นที่สำคัญของโครงการนี้ก็คือส่งเสริมนะครับ ให้ผู้สูงอายุนะครับเข้าถึงการใส่ฟันเทียม เพื่อทดแทนนะครับฟันที่ถูกถอนออกไป หัวใจที่สำคัญก็คือต้องการให้ผู้สูงอายุเนี่ยกลับมา มีฟันเนี่ยใช้ในการบดเคี้ยว ซึ่งจะส่งผลให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
เมื่อเราทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็พบว่ามีผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่ง ประมาณร้อยละสิบ ที่ใช้ฟันปลอมที่ถอดได้เนี่ยไม่ได้ เพราะมันหลวมเกินไป เพราะเราเชื่อว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ลำบากที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่ก็ผู้สูงอายุทั้งนั้นแหละครับนั้นก็เกิดแนวคิดนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาว่าใช้เขาเรียกรากฟันเทียม
โครงการที่สองนะครับก็คือโครงการฟันเทียม รากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรตินะครับ โครงการนี้เป็นการสานต่อหรือต่อยอดโครงการฟันเทียมพระราชทาน ได้มีการนำเทคโนโลยีในเรื่องของการฝังรากเทียมเนี่ยฝังเข้าไปอย่างกระดูกขากรรไกรเพื่อช่วยทำให้มีตัวยึดกับฟันเทียมที่ใส่เข้าไปเนี่ยให้กลับมาแน่นกระชับนำไปสู่ในเรื่องของการใช้งานโดยเฉพาะในเรื่องของการบดเคี้ยวอาหารได้ดีขึ้น
นับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นเริ่มต้นของโครงการจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้สูงอายุเนี่ยได้รับการใส่ฟันทั้งปากไปแล้วประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น รายนะครับ
แล้วก็กำหนดให้เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการฟันปลอมทั้งปากที่ไม่สามารถใช้ฟันปลอมแบบถอดได้ ตัวกระทรวงสาธารณสุขเองก็ได้ทำโครงการนี้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบด้วย เพื่อต่อยอดสืบสานปณิธานตัวนี้ พวกนี้ก็จะทำให้ท่านกลับมาบดเคี้ยวได้ เวลาเราใส่รากฟันเทียมเนี่ยต้องมีการติดตามไปอย่างต่ำห้าปี ดังนั้นเราพยายามแนะนำให้อยู่ใกล้ที่ท่านที่พักมากที่สุดจะง่ายที่สุด เช่นปีแรกที่ท่านทำเนี่ยเราก็จะต้องนัดท่านมาตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าแน่นดีไหม และทุกๆปีเนี่ยก็จะนัดมาทุกๆสองเดือนสามเดือนก็ต้องนัดมา ดังนั้นเราก็แนะนำว่าถึงแม้เราจะอนุญาตให้ไปที่ไหนก็ได้เนี่ยแต่ว่าถ้าจะดีที่สุดก็คือใกล้บ้านที่สุดเพราะท่านต้องไปติดตามเพราะถ้ามันเกิดมีปัญหาขึ้นมาก็ต้องเปลี่ยนอันเปลี่ยนตะปูใหม่เปลี่ยนฟันปลอมใหม่อะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับ วันนี้เราจึงทำคู่ขนานนะครับ ในช่วงผู้สูงวัยที่หมดไม่มีฟันแล้ว เราก็เร่งทำฟันปลอมให้ก่อน ส่วนกรณีที่ยังไม่ถึงวัยเราก็ทำยังไงเพื่อป้องกัน
สิ่งหนึ่งที่เราดำเนินการควบคู่กันก็คือกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะครับที่จะส่งผลให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีฟันแท้ใช้งานได้ตลอดช่วงชีวิตให้ได้มากที่สุดดีกว่ามานั่งแก้ไขเมื่อฟันสูญเสียไปหมดเราได้มีการพัฒนาเครื่องมือทางดิจิทัลที่เราเรียกว่า Blue Book Application ซึ่งจะเป็นตัวเสริมให้กับบริการด่านหน้า บูรณาการในภาพโดยรวมของการคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ ประการที่สอง เราเน้นในเรื่องของการยกระดับความรู้ทักษะและก็ความเชี่ยวชาญของบุคลากรที่เกี่ยวข้องโดยรวมในการดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นทันตะบุคลากร บุคลากรสาธารณสุขนะครับในส่วนของผู้ดูแลผู้สูงอายุทั้งในส่วนของ Care Manager Caregiver นะครับรวมไปถึงอสมเชี่ยวชาญในพื้นที่นะครับ ผ่านหลักสูตรต่างๆผ่านช่องทางต่างๆเพื่อให้เกิดความครอบคลุมในการยกระดับความรู้ความสามารถของบุคลากรนะครับทั้งประเทศ และประการที่สามนะครับ เราเน้นในเรื่องของการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมเข้ามาใช้ให้มีคุณภาพ ในแง่ของการใส่ฟันเทียมทั้งปาก ตลอดจนในเรื่องของการฝังรากฟันเทียม โครงการฟันเทียมและรากฟันเทียมนั้นเนี่ยส่งผล ต่อคุณภาพชีวิตก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถรับประทานอาหารได้อย่างดีขึ้นแล้วก็หลากหลายมากขึ้นเข้าสังคมความมั่นใจก็จะดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นโรคที่เกี่ยวเนื่องที่เป็นผลตามมาเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์ในการลดความเสี่ยงลงไป
เชื่อครับว่ากลไกหรือว่าสิทธิประโยชน์ที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจะกระตุ้น ให้เกิดความต้องการ ซึ่งก็เป็นความต้องการที่แท้จริงเนี่ยได้เข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลมากขึ้น ถึงแม้เราจะสูงวัยก็ไม่ได้หมายว่าเราจะไม่มีคุณภาพชีวิตต้องปล่อยสุขภาพให้ทรุดโทรมไปนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ผู้สูงอายุทั้งหลายที่อาจจะมีปัญหาสุขภาพฟันเนี่ยได้กรุณาเดินเข้ามาสู่ระบบของเราในการให้คุณหมอได้ดูนิดนึง ให้คำปรึกษานิดนึงนัดแนะกันให้ดี เอาที่ใกล้บ้านก่อนก็ได้นะครับ จะได้ไม่เป็นภาระในการเดินทาง แล้วถ้ามีความจำเป็นต้องทำอย่างไร ค่าใช้จ่ายต่างๆ สบช.ก็ดูแลให้นะครับ
ใบสั่งไม่จ่ายหรอก ทำเป็นส่งใบเตือนมาให้ไปจ่ายค่าปรับ ก็ได้แค่เตือนปะที่ผ่านมาไม่เคยจ่ายก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
เป็นสิครับ พี่จ่าจิ๊บขอเตือนว่า ต่อไปนี้ถ้าใครมีใบสั่งค้างจ่าย แม้แต่ใบเดียว ตอนไปต่อภาษีประจำปี คุณจะไม่ได้ป้ายภาษี
ก็แล้วไงอ่ะ ก็แค่ไม่มีป้ายภาษีประจำปี ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายสักหน่อย ก็ยังขับรถได้ปกตินี่
อาจจะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายก็จริง แต่ทุกๆ ครั้งที่นำรถที่ไม่มีป้ายภาษีมาขับ มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาทต่อครั้ง และถูกตัดคะแนนความประพฤติ อีกหนึ่งคะแนนต่อครั้งเลยนะครับ
จริงเหรอ เราจะทำไงดีอ่ะทีนี้ ได้ใบสั่งมากี่ใบฉีกทิ้งหมดเลย พี่จ่าจิ๊บ มีวิธีดูใบสั่งค้างไหมคะ
มีครับ พี่จ่าจิ๊บมีให้ สาม ช่องทาง ช่องทางแรก เว็บ e-ticket สามารถดูใบสั่งค้างจ่ายได้ ช่องทางที่ สอง แอปพลิเคชันขับดี สามารถดูใบสั่งค้างจ่าย และดูคะแนนความประพฤติของตัวเองได้ด้วย และช่องทางที่ สาม ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ หรือ คีออส ในกรณีที่ไม่มีใบสั่งค้างจ่าย สามารถชำระภาษีประจำปี แล้วรับป้ายภาษีตัวจริงได้เลยทันที
แต่ใบสั่งค้างเยอะขนาดเนี้ย จะจ่ายค่าปรับยังไงไหว
ทำไมถึงได้มีใบสั่งค้างเยอะขนาดนี้
อืม ก็ผมไม่เคยจ่ายค่าปรับเลยนะสิ เราจะทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะ พี่จ่าจิ๊บมีทางออก แค่จ่ายค่าปรับทั้งหมด พร้อมจ่ายภาษีประจำปี กับนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก ในขณะที่ไปต่อภาษีประจำปี ก็สามารถรับป้ายภาษีได้เลยทันที
แต่ถ้ามีใบสั่งค้างจ่ายเยอะขนาดนี้ล่ะ
ถ้าไม่พร้อมจ่ายค่าปรับทั้งหมด ก็จ่ายภาษีประจำปีอย่างเดียวก่อน เพื่อรับป้ายภาษีชั่วคราว ใช้แทนป้ายภาษีตัวจริงได้เป็นเวลา สามสิบ วันเท่านั้น และหลังจากที่ชำระค่าปรับทั้งหมดแล้ว ให้กลับมาขอป้ายภาษีอีกครั้ง
อืม เอ๊ะ แต่พี่จ๋าจิ๊บมีช่องทางการจ่ายค่าปรับง่ายๆไหมคะ
มีครับ ชำระได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา สถานีตำรวจทุกแห่ง ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขา ทั้งผ่านระบบออนไลน์และธนาณัติ ชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการที่มีสัญลักษณ์ พี ที เอ็ม เช่น Family Mart Top Supermarket ไทยวัสดุ จุดชำระเงินในเครือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ง่ายยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยการชำระผ่านแอปกรุงไทย Next เว็บไซต์ e-ticket แอปขับดี ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย หรือตู้บุญเติม สบายใจได้เลยครับ
เฮ้ย มันก็ง่ายดีนี่ แต่ถ้าไม่อยากปวดหัว รักษากฎจราจรดีกว่านะคะ
ฮะ เอกชน เสียสี่พันเลยเหรอ ถ้าบัตรทองรักษาได้ทุกที่ก็ดีสินะ
หยุด รู้ไหมคะว่าตอนนี้บัตรทองไม่ใช่ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เป็นบัตรทอง สามสิบ บาทรักษาทุกที่แล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ฟังค่ะ สมมติว่าคุณมีความจำเป็นจะต้องไปงานแต่งญาติที่ต่างจังหวัด แต่คุณมีภาวะปวดหัวปวดท้องหรือว่าเป็นไข้กะทันหัน หรือว่าคุณแม่ที่ไปกับคุณลืมยาโรคประจำตัว หรือแม้แต่คนที่ไปกับคุณเป็นแผลและต้องการการล้างแผล คุณสามารถที่จะเข้าหน่วยการให้บริการได้ทุกที่ เพียงแค่คุณเข้าไปในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะคะ search ดูว่าจังหวัดที่คุณไปมีโรงพยาบาลไหนเข้าร่วมโครงการบ้าง พอเวลาไปถึงแค่โชว์บัตรประชาชน แล้วบอกว่าคุณมาใช้สิทธิ์ โอ พี Anywhere การรักษาปฐมภูมิรักษาได้ทุกที่ หรือว่า สามสิบ บาทรักษาได้ทุกที่ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะรักษาได้ทุกที่โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวอีกต่อไปค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน